สวัสดีค่ะคุณประพันธ์คะ
ครับผมสวัสดีครับคุณ
คุณประพันธ์
ถนอมคุณฝน
จากศรีสะเกษวันนี้จะสอบถามอะไรคะ
ผมนั่งดูอยู่ทุกวันเลย
ครับพี่ประพันธ์ถามเรื่องอะไรครับ
ก็ถามเรื่องที่คุณถนอมแนะนำให้พม.ลงมาประสานงานเนี่ยพม.ลงมาดูเข้ามาดูเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนบ้านยืมเงินเหรอฮะ
แล้วก็ ให้เรื่องยืมเงินนั่นแหละ
อืม
พอดีทางปลัดท่านก็มาทำ
เนี่ย
ไก่เกลียนี่รับสภาพนี่ให้แล้ว
พอใจไหมอ่ะ
ทีนี้มันมีอยู่เจ้าหนึ่งอ่ะ เขาไม่ยอมทำสัญญาแต่เจ้าหนึ่งทำสัญญาให้แล้วแต่อีกเจ้าหนึ่งอ่ะไม่ยอมทำสัญญา เขาจะทำยังไงต่อไปอ่ะ
ที่เขามายืมตังค์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเขาไม่ยอมทำสัญญา
ครับผมที่ พอปลัดเขามาทำมาเขียนเรื่องมาตะกอยเกียร์ รับสภาพนี้ให้แล้วแต่ว่าคนหนึ่งเขาทำสัญญาให้แต่อีกคนหนึ่งไม่ยอมทำอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ แล้วจะต้องทำยังไงต่อไปอาจารย์
เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยรายเนี้ย
ไอ้รายนี้มัน เฉพาะที่ไกลเกลี่ยแล้วเนี่ยมัน30,000 35,000
ไอ้นั้นไม่เป็นไรไอ้รายที่ทำไว้แล้วเนี่ยที่รายที่ไม่ยอมทำนี่เป็นเงินเท่าไหร่
35,000แต่รายที่ทำแล้วน่ะ มันแค่25,000
คุณประพันธ์เป็นคนพิการใช่ไหม
พิการครับอัมพาตท่อนล่าง
เออ เนี่ยที่ผมเตือนว่าคนพิการผู้สูงอายุมีเงินเก็บไว้กินอย่าให้ใครยืม
อืม อ่าค่ะ
พอให้เขายืมไปแล้วก็
มันก็พี่น้องอะครับ
จะพี่
มันก็พี่น้องเขาเดือดร้อนก็ก็ให้เขายืมไปทำกินเราก็ให้เขาไป
เออนี่แหละพี่น้องนี่แหละพี่ประพันธ์เอ้ยสำคัญที่สุดนะ
ก็นี่แหละก็ฟังอาจารย์ถนอมพูดด้วยแหละ
พอถึงเวลาแล้วก็บังคับกันไม่ได้ไว้วางใจกันไม่มีหลักฐาน
ครับ
อืม
พอนี่ขนาดปลัดมาไกล่เกลี่ยให้แล้วนะยังไม่
ค่ะ
ครับแล้วก็ให้
ยอมยังไม่
ปลัดก็ให้ผู้ใหญ่นะไปทำสัญญาให้
ไอ เออไอ้นี่โกงชัดๆเลยขนาดปลัดลงมาแล้วยังไม่ยอมทำให้ก็ทำอะไรต่อไม่ได้ถ้าเขาไม่
โกงว่าแต่ทีแรกนะทีแรกเอาที่นามาจำนองผมจำนำผม ก็ให้ตังไปเขาพอถ่ายที่นาเสร็จก็เอาไปขายเฉยเลย
อืม
อืม
นั่นนะ เอาพี่ประพันธ์ผมคุยตามนี้ก่อนแหละไม่คุยต่อเนื่องแล้วนะเพราะว่าถ้าเขามาเจรจาให้ขนาดนั้นและถ้าเขาไม่ยอมเซ็นรับสภาพหนี้การกู้ยืมกันที่ไม่มีหลักฐานมันฟ้องไม่ได้อะครับ
ตอนนั้นเกือบ เขาเซ็นแล้วอาจารย์
ใช่
เขาเซ็นต่อหน้าไอ้ปลัดอะเซ็นรับสภาพหนี้แล้ว
อ่า เอาเดี๋ยวฟังให้ผมฟังงั้นคุณประพันธ์ฟังผมชัดๆนะไม่พูดแทรกนะ
ครับครับผมเนี่ยผมนั่งฟังอยู่เนี่ย
มีอยู่สองเจ้าเจ้าหนึ่งมาเซ็นรับสภาพหนี้ให้เขาชำระเขาผ่อนชำระผ่อนชำระถ้าไม่ผ่อนชำระก็เอาใบเนี้ยไปฟ้องให้เขาจ่ายได้
อืม
แต่อีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมเซ็นรับสภาพหนี้เนี่ยไม่มีสัญญาเนี่ยอันนี้ไปฟ้องเขาไม่ได้
แล้วเราทำไงต่อไปอาจารย์
ก็ไม่ต้องทำก็พี่เบี้ยวแล้วอ่ะ
ไม่มีทางทำอะไรก็ได้เลยเหรอ
ตีหัวอย่างเดียวเลยซึ่งก็ทำไม่ได้ตามกฎหมายไปทวง
อืม
มันเป็นความผิดในทางแพ่งอ่ะยืมแล้วไม่จ่ายก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ครับพี่ทำอะไรไม่ได้พี่ไม่มีสัญญาว่าจะฟ้องไปยึดทรัพย์เขาก็ไม่ได้พี่ไม่ทำสัญญาไว้
ครับผม ครับเดี๋ยวผมขอพูดคำแล้วที่ปลัดเขามาทำแล้วยอมเซ็นรับสภาพนี้แล้วเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอ
คุณลุงเนี่ยพูดให้งงนะ
อืม
ลุงประพันธ์ฟังให้ชัดนะเมื่อกี้บอกผมว่ามีอยู่สองเจ้าเจ้าหนึ่งเนี่ย
ครับผม สองเจ้า
มาเซ็นสัญญาให้แล้วถูกไหม
อืม
ครับผม
ถ้าเจ้านี้เซ็นแล้วไม่จ่ายเนี่ยเอาสัญญาเนี่ยไปฟ้องศาลได้ครับและยึดทรัพย์เขา
ครับผมแล้วผมเข้าใจ
ก็ส่วนรายที่สองไม่ยอมทำสัญญาทำอะไรเขาไม่ได้ครับ
ทางอำเภอทางพม.ก็บังคับก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับเขาไกล่เกลี่ยแล้วเขาไม่ยอมทำไงเขาโกงอ่ะก็ไม่ได้ไงครับ
แล้วที่เขาเซ็นรับสภาพหนี้นี่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้
เอาเมื่อกี้บอกไม่ทำตกลงทำไหมอ่ะ
อืม
ไอ้ปลัดเขามาทำอะไรเซ็นรับสภาพหนี้ไว้เนี่ยแล้วปลัดเขาเอาให้ผู้ใหญ่ไปให้เขาทำสัญญาต่อ
ทั้งส องรายไหมอ่ะ
แต่เนี่ยเขาเซ็นรับไว้แล้วนะไอ้ที่ไปรับสภาพหนี้เนี่ย
โอเค
อืม
ผมฟังผิดหรือว่าแกพูดผิดอ่ะฝน เอาคุณลุงครับผมไม่พูดกับลุงแล้วนะลุงผมพูดผมไม่พูดกับลุงนะผมไม่พูดแล้วนะเอางี้ลุงฟังผมใหม่ฟังใหม่ครับ
ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นี่ ครับผม
ที่ลุงขอความช่วยเหลือมาเป็นคนพิการให้คนยืมตังไปแต่ไม่มีสัญญามีอยู่สอง
ค่ะ
ครับผม
รายนะครับทำยังไงเราก็ประสานเจ้าหน้าที่ลงไปจนกระทั่งเขาไปทำทั้งคู่ที่มายืมตังก็มาเซ็นสัญญารับสภาพหนี้ไว้แล้วใช่หรือเปล่าครับ
ไอ้ใบที่ปลัดทำให้นี่มันไม่ใช่ใบสัญญานะ เป็นรับสภาพนี่
นั่นแหละครับคือใบสัญญาครับ
อ๋ออย่างนี้ไปฟ้องศาลได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับเนี่ยผมข้องใจอยู่แค่ตรงนี้
นั่นแหละคือสัญญา นั่นแหละคือสัญญารับสภาพหนี้นั่นคือสัญญาว่ายืมตังคุณไปจริงจะชดใช้ให้คุณถ้าไม่ชดใช้ให้คุณคุณก็ไปฟ้องถ้าไม่เกิน300,000ก็ไปฟ้องศาลแขวงที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นคดีมโนสาเร่ไม่ต้องใช้ทนายความเสียแต่ค่าธรรมเนียมศาล
ครับ พอก็ ครับ ไรสัก เราไม่ต้องเสียอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียเสียแต่ค่า
อืม
แต่ตอนจะไปนี่มันยาก
ธรรมเนียมไม่ถึง เอาละพี่ประพันธ์ผมไม่คุยแล้วนะแบ่งเวลาคนอื่นด้วยครับจบแล้วแก้ปัญหาให้แล้วนะสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณ อาจารย์ถนอมมากขอบคุณมากๆ
สวัสดี
ครับ
เลยผมก็ดูมา
ค่ะ
เป็นปีแล้วนะ
ครับ โอเคครับวางหูเลยครับสวัสดีครับ